ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Green TH
แค่เนี้ย
เออ
แค่เนี้ย
<chuckles>
มาสวัสดีครับทุกคน มา
เอ๊ะมา
นี่ก็ อยู่กับโลฟุต 2ภาค2นั่นเอง
ก็ สองสองสอง
มีแขกรับเชิญสองคนด้วยคนเดิมเกี่ยวคนเดิมเหมือนคลิปนั้นเลย
ใช่ ก็เจ้าเก่าฮะเจ้าเก่าเหมือนคลิปโลฟุต1นั่นแหละ
คนเดียวคนที่ เจ้าเก่าเลย
อย่างแรกครับมีอะไรบ้างฮะ
ไอเกมนี้ใช่ไหมฮะก็จะมีก็เหมือนเมื่อก่อนเลยครับผมก็เป็นวันพีซก็มีผลปีศาจนะใช่ฮะ <chuckles>
มีผลปีศาจอะไรให้พวกผมบ้าง
มีอยู่แล้วครับผม
อย่างเช่นดาบ Excalibur ครับ
ดาบให้ไม่ได้นะดาบให้ไม่ได้มีผลในตอนนี้ยังมีผลแค่ไม่กี่ผลนะมีผล
ไหน
Dark อันนี้ผล Gravity ผล Lightning ใช่ฮะมีแค่3ผล
มา
คุณจะเอาผลไหนคุณจะเอาผลไหนเรา
ขโมย
เฮ้ยทำไมท่า
ต้องให้คนละผลต้องคนละผล
<laughs>
ท่าหมูค้างเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอผลดำๆนั่นคือผล dark ใช่ไหม
Dark นะฮะ
ไอ้ผมอยากเป็นแสงสว่าง
ไหนมีผลอะไรบ้างนะ
มี Dark Gravity และ Lightning ครับตอนนี้
เอาไลนิ่ง
งั้นผมเอา dark ก็ได้ เฮ้ย
โอเค Dark Dark Dark
ดาบ
ผมเอา gravity ดีกว่า
นี่
gravity ดีกว่า
อ่า <laughs> อ่า Gravity Gravity
โอ้
คุณเอาอันนี้เนาะโอเคไปดอก
ผลยังสวยอ่ะเฮ้ยผมปรับภาพสุดดีกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าจะแหลกอีก
ไลติ้ง
กินเลยละกัน งำ
บีติ้ง ได้มาละ
เฮ้ยทำไมมันเป็นเลข4วะเนี่ย
ทำไมตอนชี้เมาส์มันเป็น
4
dark เลยเนี่ยคนอะไรกันแน่เนี่ย
<laughs>
อือ
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้อะไรอะ skill X โอ้โห mastery ไม่พออีก
คิว คิวอะไรวะ
เฮ้ย
อ้าว
เอา
<chuckles> มือลั่น <chuckles> ไม่แล้วก็ <chuckles> โอเคฟาร์มเวลครับผมเกาะแรกนะครับผมเวล1ถึงเวล50ก็คือเกาะนี้เลยตรงนี้
ตาย
ไหนฮะ
ส่วนถัดมาเวล50ถึงเวล200จะเป็นเกาะ jungle จะอยู่ทางนู้นเป็นป่าช้าไม่ใช่เป็นเรียกว่าไงนะ มีเถาวัลย์เล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนู้นเนาะ
ไหนฮะไหน
นู่นๆตรงนู้นตรงนู้น นู่นอยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้น
โหพูดไม่รอตากล้องเลยไหน
<chuckles> ตากล้องมาเลยเร็วตากล้องตากล้องเร็ว
นะเกาะ
นี่อันนี้ก็อันเกาะอันนั้นคือเกาะ jungle
นี้คือ 1ถึงเท่าไหร่นะเกาะนี้1ถึงเท่าไหร่นะ
อันนี้เกาะ1ถึง50ครับผมเกาะนี้
1 ถึง50โอเค เกาะนู้นก็
ส่วนเกาะนั้น50ถึง200ครับผมเกาะด้านหน้าเราเลย
โอเค ยังไงต่อฮะ
ซึ่งเกาะด้านหน้าเราใหญ่มาก
ไปดีกว่า
แล้วก็เป็นเกาะทำดาบโยรุ V2 ด้วยนะฮะ
ว้าว อยู่ลูกที่2
โอ้ยเนาะ
ชึบชึบชึบอุ้ยไปอย่างง่ายอ่ะ
ซึ่ง ไหมง่ายไหมไม่ต้องมีเรือก็ได้ใช่ไหม
เกมนี้น่าจะปรับ cooldown พุ่งแล้วเนี่ย
อืม
พุ่งเร็ว
อืมอืมอืม
อืม
โอ้ยตายตายตาย
ก็บอกอยู่ว่าเวล 50
เฮ้ยลิงจ๋อเนี่ย
ระวังนะฮะระวัง
เฮ้ย เฮ้ย
ผมว่าผมสู้ได้ว่ะ
อ่ะผมแทงให้แล้วอ่ะตบกันเลย
ดู ดูดหมดเลย
ยังไม่ทันได้กด skill เลย
แล้วก็สามารถช่วยกันตีได้ด้วยนะเช่นแบบคุณตีแล้วใช่ไหมเมื่อกี้แล้วก็ผมก็ปาดให้ตาย ประมาณนี้เนาะ
เฮ้ย
ต่อไปก็ต่อไปอยู่ด้านหน้าเราเลยก็คือ200ถึง400ฮะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ต้องใช้เรือก็ได้เฮ้ยเกมนี้มีเรือไหมเนี่ย
ไม่มี <laughs> ไม่มี
โอ้โห
แต่จงใจจะให้เราทำแบบนี้สินะ
เออ
ซึ่งเกาะนี้นะฮะก็มอนก็จะแบบตามชื่อเลยโฮคาเงะก็จะเป็น จากโลกนินจา <chuckles>
What the
เออวันพีซด้วย
โอ้ย
วันพีซนี่คือเกมวันพีซเอาตายแล้ว
อันนี้อันนี้อนิเมะอันนี้อนิเมะพีชแล้วอะไรเนี่ย
อ้าว
ดู
อย่างนั้นจะเอาพีซมาทำไมเนี่ย
เย็นๆนะฮะ
ได้นั่นเหรอพี่ไอ
อืม
มีผลอื่นอีกไหมผมอยากเปลี่ยนผลมากเลย
มีก็ Dark สายฟ้าแล้วก็ Gravity ครับผม
ผมขอเปลี่ยนเป็น dark ได้ไหม dark
Dark ได้ได้ได้
มีผลนารูโตะไม่ได้ยังไงมันก็ยัดมาแล้ว
อันนี้ผล dark เหรอ
ไม่มีผลนารูโตะใจเย็นไอ้ชาย
ผลนารูโตะ <laughs> เอ้าทำไมของเอ้าทำไมของผมมันขึ้นว่ามืดเฉยๆมันไม่มีรูปอะ
โอเค <chuckles> ใจซะเถอะเออ
Evolution
เกิดเลย <clears throat>
โอ้ย
แล้วต่อไป 400ถึง600 เกาะมีชื่อว่า โจโจ
ว่า ผมว่ามันไม่ใช่ไอ้นั่นละโลฟูดละอนิเมะฟุตดีกว่า
มันงับ
ตั้งเป็นอนิเมะฟุตดีกว่าพี่จริง
งับ แต่ว่าเลย ด่านภาคสี่แต่ว่าวิดีโอ
ๆ
เนี่ยสุดตึงอย่าไปต่อยมันนะฮะเพราะกูก็ตบมันใช้เวลานานเหมือนกัน
โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ๊ะมันไม่ขยับนะ
อ่า
ไม่ขยับ
ไม่ขยับเหรอ ออกออกออก
อ่ะ
ใช่ ตีไม่เข้าอยู่ดีหรอกที่ต้องตีมาดิ
ไม่เข้าไม่เข้า
อืม
ถ้าเขาอันนี้เหมือนเขาปรับแต่งมาให้แบบเนี่ยเห็นไหม
อุ้ย
ให้คนเฉพาะที่แบบเวลเกิน800เอ้ยเวลเกิน600ตีได้เท่านั้นโอเคอันนี้จะมี
อ่า
Blacksmith ที่จะมา coming soon ซึ่งเราจะไม่บอกว่าคืออะไรเพราะเดี๋ยวเราจะ spoil ไม่ดีไม่ดี
spoil ผมได้ไหมพี่
โอเคต่อมาครับผมก็จะเป็นตรงนี้ครับผมเป็นซื้อหมัด
spoil ผมได้ปะ
Electro ฮะ
โอ้300,000เลยเหรอ
ใช่แล้วหมัด Electro ความสามารถก็คือจะสามารถ
เฮ้ยเกมนี้มันให้เงินเกมนี้มันให้เงินกันได้ปะ
ไม่ได้ครับ
โอ้จบละ แล้วนี่อะไรนี่
ถ้าให้ได้ผมให้10 ล้านเลยอะเพราะผมมี Infinity <chuckles>
โอ้โห
อันนี้เอา
เฮ้ย
โอ้ชัด
มาเป็นแบบเอามาตกแต่งเล่นๆเฉยๆ <chuckles>
เออก็คนมีเส้นสายก็เหี้ยเท่าใด
<chuckles> โอเคส่วน
โอ้โห
ไปไหนแล้ว
ๆออนี่คาเฟ่
เอา โอ้ย
ส่วน ส่วนในนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับมีที่สุ่มของด้วยนะครับตรงนี้
ฮันนี่คาเฟ่
เฮ้ยนี่อะไรนี่อะไร
ตก
บล็อก
อันนี้คนสร้างใช่ไหม
ไม่ใช่คนสร้างครับ <chuckles> ใจเย็นๆนี่ๆมันอยู่ด้านในครับผมอันนี้น่าจะรู้กันแล้วว่าตรงเป็นที่ซื้อดาบส่วนตรงนี้ครับเป็นที่ซื้อของ
ตก
เฮ้ยผลมีแค่สามผลเหรอ
ต่างๆเลยมีทั้งที่สุ่มกาชา ใช่แล้วมีแค่3ผลมีที่สุ่มกาชาที่สุ่มเผ่าที่ซื้อดาบแล้วก็ที่สุ่มดาบครับผม
เอา
ไหน ที่ซื้อดาบ
เวทฮึ่มฮึ่มตังค์ฉันไม่พอนะสิ
จะรู้เป็น Robux
แล้วซึ่งไอเห็นที่สุ่มดาบกันไหมฮะซึ่งที่สุ่มดาบเนี่ยโอกาส 0.05% คุณสามารถได้ดาบโยรุฟรีๆได้โดยไม่ต้องเติมนะฮะ
โอ้
ใช่ๆด้านบนไม่มีอะไรมากแค่โชว์เฉยๆแอคหล่อ
นะครับต่อนะฮะอันนี้ไม่น่ามีหรอก
เอใช่ไม่มีอะไรครับผมก็จะมี quest อยู่2 quest ก็คือ650กับ700แค่นั้นเองครับต่อไปก็เวลต่อไปฮะเป็นเกาะที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบกันแล้วทุกคนอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เอาติด
ให้ทายก่อน
วอมาเรีย
ไม่ใช่สิให้ทาย
เออ
คุ้นๆเหมือนเคยเห็นในแกนพีชเลย รูปร่างแบบนี้
เออเนาะเหมือนในแกนพีชนะ
ตั้งแต่กล่องเมื่อกี้ละ
อ่ะอันนี้มีชื่อว่า SAO ครับผมหรือเรียกง่ายๆคือ
เหมือน
Sword Art Online
โอเค
ซึ่งเกาะนี้จะมีมอน 7
อนิเมะพีช อนิเมะพีชเชื่อผม
เกาะนี้ฟาร์มตั้งแต่750ยันเวลตันเลยแล้วครับผมแล้วก็จะมีบอสที่
ไม่ต้องมีพีชก็ได้มั้ง
drop ดาบคิริตูดด้านหน้าตรงนี้
เอ้ยตีได้ไหมอ่ะอันนี้อัน
ซึ่ง
คิริกายะ
ตีไม่ได้เป็นไรหรอกมั้งอืม
คาซุโตะ
เฮ้ยโอ้โหตกใจหมด
เฮ้ยตีเข้าได้ว่ะบอสสีเขียว
ตีตีตีอุ้ย
เอาไป
เออใช่แล้วอันนี้ก็ยังเป็น beta อยู่นะ beta อยู่
ใช่ใช่ยังเป็น beta อยู่ฉะนั้นเดี๋ยวกลับไปเกาะแรกก่อนเดี๋ยวพามารีวิวอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ทำไมไม่รีวิวก่อนแรกให้หมดไปเลยอ่ะ
อ่ะ ไม่อันนี้มันไม่ได้อยู่เกาะแรกแต่ว่ามันแบบอยู่ในตัว
โอเค
แล้วกูลืมไปว่ากู set spawn ที่ SAO นี่หว่าแป๊บหนึ่งนะ ซึ่งเกมนี้ถ้าทุกคนเห็นนะฮะมันจะมี
มีสายโลกีด้วย
Mastery ด้วยซึ่ง Mastery เกมนี้ฟาร์มยากมาก
ลูเกีย
บอกแค่นี้แหละนะ
อ๋อ mastery นี่ไง
เน้นแบบนี้แสดงว่ายากจริง
ซึ่ง
เฮ้ย
Mastery แต่ละดาบก็จะแตกต่างกันด้วยนะ
ผมว่าผม bug แล้วจริงๆนะเลือดผมเหลือศูนย์เนี่ยทำไมเลือดผมศูนย์ทำไมผมโดนมอนตีไม่ตายวะคนนึง
เฮ้ยเดี๋ยวผมลองฆ่าพี่ดู
บอกเลยฮะนี่คือ beta อยู่ฉะนั้น สู้ๆแล้วกันนะ
เอ้า
ปิ้ว
เลือดผมเหลือศูนย์ เกม bug
ไม่
เฮ้ย
ปะเนี่ย
คุณโอ๊ต
ต้องดูขวาบนมาจะ
มึงลืมแก้บั๊กอะ
อุ้ย
นี่
ตาย เฮ้ยแต่เลือดผมก็ยังเหลือศูนย์อยู่ดีอะ
แต่ว่าซ้ายบนเป็นบั๊กอะ
โอเคก็ต่อไปนะฮะก็จะมีเผ่าครับผมซึ่งแต่ละเผ่าก็ความสามารถจะแตกต่างกันนะ เช่นเส้นอะไรล่ะเช่นเผ่ามิงเกมนี้จะมีเผ่ามิงฟิตแมนสกายเปียเผ่ายักษ์เผ่าปีศาจเผ่าแวมไพร์แล้วก็เผ่า Hollow ครับผม
โอ้ยเยอะกว่าอันแรกนี้เลยนะ
ใช่แล้วซึ่งเผ่า Hollow ก็จะเห็นหน้ากากอันหล่อเหลาอันนี้เอง
นั่นมันคือเผ่าอะไร
แล้วก็เผ่า Hollow เป็นเผ่าที่ได้ยากที่สุดแล้ว
เอาที่อยู่ในลีด
ใช่แล้วเผ่าที่อยู่ในบีทเทพมรณะ
อืม
ความสามารถของเผ่าแต่ละเผ่าเดี๋ยวเราจะบอกอย่างละเอียดเลยเนาะเผ่ามิงฮะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ dash ไกลขึ้น เผ่าฟิตแมนอยู่ในน้ำได้แล้วก็ตอนที่มีผลปีศาจเลือดจะลดแค่ 50% จากทั้งหมด 100% เนาะ
อ่าฮะ
สกายเปียกระโดดสูงขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนิดนึงเผ่ายักษ์เพิ่มความเร็วมากกว่ามิงแล้วก็บวก damage ผลดาบแล้วก็หมัดด้วยครับผมแล้วก็บวกเลือดอีก100เผ่าปีศาจ บวกความเร็วนิดนึงบวก ดาบหมัดและผลอีก 1.15 damage แล้วก็บวกเลือดอีก200แล้วก็เผ่าแวมไพร์ตีแล้วดูดเลือดแล้วก็เพิ่ม regen heal ด้วยฮะ แล้วก็ยากสุด Hollow ครับผม สามารถฟื้นคืนชีพได้
เอาจริงนะพี่จะเป็นอะไรบ้างแต่ผมบอกว่าพูดใหม่อีกที
<laughs> เดี๋ยวกูลืม
<laughs> เอ้ย ใจเย็นหยอกหยอกหยอกมาต่อต่อต่อหมดยังเนี่ย
อ่ะ
หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ
ยังอ่ะยังศูนย์
เจ้าของเกมที่ฮอนนี่
โอกาสของ drop กล่องอ่ะยังบอกไม่หมดนะ
<laughs> ยังมีอีกเหรอ
มีอีก กล่องอ่ะถึงจะเห็นแบบเหมือนแบบไม่ค่อยได้อะไรเลยใช่ไหมแต่ว่ามันมีโอกาสอยู่เว้ยแต่ว่าโอกาสน้อยตามที่บอกไปคือ 0.0001 เนี่ยจะได้เงิน1 ล้านใช่ไหมแต่มันยังมีโอกาสที่ดีกว่านั้นนิดนึง
อ่าฮะ
ซึ่งก็จะเป็น โอกาส 1% ได้ผลปีศาจ 0.75 ได้ item อะไรก็ไม่รู้กูอ่านไม่ออก 0.67% ได้คูณ2 XP
อ่าฮะ
ประมาณนี้ครับผม มาพร้อมนะ1 2ปึ้มจะเป็นการพุ่งเข้าไปฮะแต่มันถ้ามันต้องเป็นมอนที่เลือดเยอะถ้าเลือดน้อยก็แบบมันจะไม่เห็นนะครับผม skill X เป็น สายฟ้ารอบตัวฮะเขาอยากโดนโอเคสนใจมาก
ใจเย็นใจเย็น
อาจจะเป็นสายฟ้ารอบตัวแบบนี้ครับผมจะเป็นสายฟ้าแบบคลื่นแบบปิ้วๆๆออกมา ซึ่งสามารถ stun มอนได้ฮะ stun ได้ประมาณ4วิ5วิคล้ายๆผลสายฟ้าเลยฮะแต่สายฟ้าแค่จะ
โอ้ย
damage แรงกว่าแค่นั้นเอง
โอเคมาต่อไปมาต่อไป
อ่ะเดี๋ยวนะให้ดูอีกทีว่ามันกดค้างได้ มีคนอยากลองฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วไงต่อแค่นี้เหรอเกาะก็มีแค่นี้ใช่ไหม
มีทั้งหมดแล้วฮะทั้งหมดแล้ว
ไปเล่นดอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปล่อง
โอ้ย
เอ็กซ์เดียร์เบอร์